นิ้วหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือเนี่ยถ้ายาวคิดลึกซึ้งกำลังใจเข้มแข็ง มีอำนาจบังคับตนเองสมบูรณ์ถ้านิ้วหัวแม่มือนี่ยาว แต่ถ้าสั้นล่ะนิ้วหัวแม่มือสั้นอย่างเนี้ย พวกนี้ดื้อหยาบ แต่ถ้านิ้วหัวแม่มือบางเล็ก กำลังใจอ่อน ถ้านิ้วหัวแม่มือเนี่ยมีตำหนิ อย่าคิดพึ่งญาติเลยพึ่งไม่ได้ <coughs> ข้อ ที่หนึ่ง นิ้วหัวแม่มือถ้าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ยาวมาก ข้อที่หนึ่งที่ยาวมาก ตัดสินใจดี ถ้าข้อที่สองยาวด้วยคอดด้วย ไหวพริบดีนิ้วคอด ถ้าข้อที่สองเนี่ยนะ เนื้อเต็มไม่คอดกิ่วใจกล้าบึกบึน ถ้าเนื้อเต็มข้อที่สองถ้าเนื้อเต็ม เปรียบเทียบระหว่างข้อที่สองกับข้อที่หนึ่งถ้าข้อที่สอง ยาวมากกว่าข้อที่หนึ่งถ้าข้อที่สองนี่ยาวมากกว่าข้อที่หนึ่ง แปลว่าใจเย็นอำนาจจิตใจอ่อนลง ส่วนข้อที่สามตรงเนี้ย อันเนี้ยเรียกว่าส่วนข้อที่สามถ้ายาว มีสติ ควบคุมในเรื่องรักๆใคร่ๆได้ดีแต่ถ้าหนา และสั้น เนี่ยถ้าหนาสั้นเคลิบเคลิ้มไปในทางกามารมณ์ พวกสั้นๆข้อตรงนี้สั้น นี่พวก เคลิบเคลิ้มกามารมณ์